สวัสดีครับท่านผู้ชม YouTube ครับ วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ได้มีโอกาสสัมผัสกับ Trailbrazer นะครับเชฟโรเลตตัวใหม่นะครับดูลาอะไรนะ Duramax ใช่ไหมครับ สองจุดแปด นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่มีระบบ Protection ที่เหนือชั้นมากนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ทำให้ทีมงาน Ngv Development ต้องบอกนะครับว่าหืดขึ้นคอนะครับกว่าจะเอาอยู่นะครับ ก็ในระยะเวลาอันสั้นนะครับ เรามีโอกาสในการแก้ปัญหาในเรื่องของการสื่อสารระบบ Ngv-tfc กับระบบระบบ control เดิมนะครับครับในระบบ control เดิมนั้นนะครับ เราเปรียบเสมือนว่าเป็นกัปตันนะครับ ในระบบที่เราติดตั้งไปใหม่ก็เป็นผู้ช่วยกัปตันนะครับ ก็ถือได้ว่าในเรื่องราวของกัปตันกับผู้ช่วยกัปตันนั้นจะต้องคุยภาษาเดียวกันนะครับ จะต้องทำงานสอดคล้องกันและก็เสิร์ฟกันได้ตลอดเวลานะครับ ฉะนั้นแล้วในรถแต่ละคันนั้นการที่จะเอาอยู่ก็เป็นเรื่องยาก เพราะว่ากัปตันกับผู้ช่วยกัปตันถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ หรือคุยต่างภาษากันไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าระบบการใช้เชื้อเพลิงร่วมก็จะไม่สำลิดผลนะครับ ดังที่คาดหวังนะครับ รถคันนี้นะครับ เราใช้เวลาในการทำติดตั้งถัง สาม ถังด้วยกันนะครับ โดยการใส่ด้านท้ายนะครับ สอง ถังเป็นขนาด ห้าสิบห้า ลิตรนะครับ และก็ สามสิบห้า ลิตรในตำแหน่งแทนท่อพักไอเสียนะครับ ก็รถคันนี้ก็ได้ไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตร ก็คงจะวิ่งได้แถวแถว สี่ร้อย บวกลบนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ ก็บวกกับ Ngv-tfc หก ถือว่าเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดในการเปิดตัวที่งาน Motor Expo นะครับ และก็โอกาสนี้เองนะครับ ได้มีโอกาสเจอพี่ใหญ่ใจดีนะครับ พี่เทิดศักดิ์นะครับ เปิดโอกาสให้เราได้นำรถคันนี้มาเป็นรถหนูลองยานะครับ ผมก็ตกใจเหมือนกันนะครับ ในการเปิดร้านมา เจ็ดแปด ปี ไม่เคยมีใครให้โอกาสอย่างนี้กับ Ngv Development เลยนะครับ ก็ได้มีโอกาสจากพี่เทิดศักดิ์นะครับ ในการให้โอกาสเราในการนำรถคันแรกนะครับ ถือว่าเป็นคันเดียวในโลกนะครับ ที่พัฒนาระบบนี้ลงไปในรถยนต์นะครับ เราเชื่ออย่างยิ่งนะครับว่าไม่มีคันอื่นแน่นอนนะครับ คันนี้คือคันเดียวในโลกที่ติดตั้งในระบบ Ngv-tfc หก นะครับ และก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงเลยนะครับว่าการที่นำรถ ที่ไม่ใช่ของ Ngv Development มาดัดแปลงใส่การ์ด Ngv นะครับ ก็ถือได้ว่าถ้าผิดพลาดนะครับ เราก็ทำใจอยู่แล้วนะครับ ต้องซื้อรถเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้นะครับพี่เทอศักดิ์มาทดสอบรับรถด้วยตนเองนะครับ ขออนุญาตไปแนะนำพี่เทอศักดิ์หน่อยนะครับ สวัสดีครับพี่เทอศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ สัมผัสแรก
แรงขึ้นกว่าเดิมมากครับ
อ่า ครึ่งชั่วโมงได้นะครับ เป็นยังไงครับมี
แตะนิดเดียว
มีช่วย ช่วยเอ่อพูดอะไรกับในเรื่องของการสัมผัสแรกนะครึ่งชั่วโมงเนี่ย มีสมมติว่ามันมีสิบข้อที่มีความแตกต่างในรถยนต์คันนี้นะครับ ที่เราใส่ลงไปแล้วมีความเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันจะมีข้อดีและข้อเสีย อยากจะให้พี่ทศศักดิ์ลอง พูดถึงข้อดีและข้อเสียที่เอาข้อดีก่อนแล้วกันนะครับ ข้อดีมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับ หลังจากที่ขับไปครึ่งชั่วโมง
ก็แรงอะครับ <coughs> คือแตะนิดเดียวรู้สึกว่าเครื่องมันจะแรงมากกว่าเดิม แล้วก็พุ่งมากแรงม้าเยอะ
ครับ
เยอะกว่าเดิมเยอะจนต้องระวัง
ส่วน ครับ ส่วนตัวเลขความประหยัดก็คงยังมองไม่เห็น ก็คงอาจจะมาให้คำตอบได้ สักสัปดาห์หนึ่งนะครับ
ครับ
ประหยัดอย่างไรนะครับ ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ติดตั้งในอัตราส่วน สิบเอ็ดต่อหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่วิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ กินดีเซลหนึ่ง Ngv สิบเอ็ด นะครับ เพราะว่า ในในในรถรุ่นนี้นั้นการตอบสนองที่จะชัดเจนที่จะเป็น สิบเอ็ดต่อหนึ่ง หรือไม่นะครับ ก็คงจะต้องใช้เวลา เพราะว่ารถคันนี้นั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะใส่ขวด แต่จริงๆแล้วก็ใส่ขวดได้แหละครับ แต่ว่า เอ่อเนื่องจากรถคันนี้ปั๊มติ๊กอยู่ในถัง ก็ จึงเป็นเรื่องยากที่เราจะใส่ขวดเพื่อ จับผิดการกินเชื้อเพลิงในรูปแบบเรียลไทม์นะครับ ก็ก็เลยพลาดโอกาสตรงนี้นะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะสรุปได้จาก จากมาตรวัดนะครับ เอ่อว่าเราวิ่งไป สามร้อย กิโลหรือ สี่ร้อย กิโล มาตรวัดจะตกช้าลงไปกว่าเดิมเท่าใดนะครับ เอ่อพิทศักดิ์ครับ ช่วงเอ่อลองวีคเอนด์เนี่ยพิทศักดิ์มีโอกาสได้ไปต่างจังหวัดไหมครับ
คิดว่าจะไปต่างจังหวัดนะครับเอ่อจะเดินทางออกต่างจังหวัด
ครับ ก็ก็ต้องฝากนิดนึงนะครับเผื่อเผื่อว่าถ้าเราวิ่งยาวๆเนี่ยเรามาดูเกณฑ์น้ำมันว่ามันจะยุบลงมากน้อยขนาดไหน
ครับ
ก็เราจะมาตอบคำถามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็
ฮะ
<coughs> ครับก็ขอเป็นภาคสองเดี๋ยวก็
ครับเป็นภาคสองนะครับ
คือดีใจครับที่ได้มาทำแล้วก็น่าส่งเสริมมาก
ครับ ครับ
คือ
โอ้ขอบพระคุณมากครับ
เป็นคนไทยที่ทำแล้วก็
ครับ
ผมเอง แค่เห็นแล้วได้คุยผมรู้สึกเชื่อมั่น
ครับ
เพราะว่า
ครับ
เอ่อคุณวสันต์
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
ใจถึงแล้วก็ มีความจริงใจกับการทำงานมาก
ฮะ ครับ ก็ก็ต้องขอบอกครับ
และ
ธุรกิจเราเป็นธุรกิจที่ stand alone นะครับ เนื่องจากว่าเป็นธุรกิจที่เรา เอ่อ เอ่อตั้งไข่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ นำเสนอแต่กับผู้บริโภคซึ่งส่วนหนึ่งก็ยอมรับและก็มีหลายๆส่วนร้อยละเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะ มองเราในแง่ลบทั้งหมดนะครับ ก็ได้พบกับพี่ทศศักดิ์ก็ให้กำลังใจเราแล้วก็ให้ข้อคิดเราหลายๆด้านนะครับ พี่ทศศักดิ์นั้นนะครับเป็นผู้บริหารของ บริษัทโลตัสนะครับ
เทสโก้
อาเทสโก้โลตัสก็ถือได้ว่าท่านก็ มีมุมมองนะครับในการ ที่จะส่งเสริมนะครับในเรื่องของ product ของคนไทยนะครับแล้วก็ product ตัวนี้นะครับผมเชื่ออย่างยิ่งนะครับว่า คำว่าตอบสนองวาระแห่งชาติก็คงไม่มีอะไรเกินไปกว่าการใช้ เชื้อเพลิงทดแทนในรถในเชิงพาณิชย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์ก็ดีนะครับไบโอดีเซลก็ดีนั้นนะครับ ก็การเห็นผลเนี่ยก็คงคิดว่าอยู่ใน range ของไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับ แต่การช่วยเศรษฐกิจครัวเรือนและ วาระแห่งชาติเพื่อประเทศไทยและเพื่อโลกของเรานะครับในเรื่องราวของ Ngv นั้นนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นขั้นต่ำนะครับ ผมเชื่ออย่างยิ่งนะครับว่าสิ่งของใดๆในโลกนี้ที่จะทำให้เศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัพนั้นนะครับก็เป็นเรื่องยากนะครับแต่ก็น่าเสียดายนะครับ ผู้ใช้ยังมองกันไม่เห็นนะครับ ก็ผมได้รับกำลังใจจากพี่เทศศักดิ์นะครับจะแนะนำลูกค้ากันมาหลายรายนะครับ ก็ผมก็รู้สึกดีใจและมีกำลังกำลังใจอย่างยิ่งนะครับ การที่เราใช้พลังงานทดแทนนั้นนะครับ ถือว่า ทดแทนแล้วแล้วประเทศไทยมีหรือไม่นะครับตรงนี้ผมต้องขอบอกท่านผู้ชมนะครับว่า ก๊าซในประเทศไทยณขณะนี้นะครับพิสูจน์ออกมาแล้วนะครับเหนือกว่ามีก๊าซมากกว่าซาอุดิอาระเบียและมีมากกว่าอิรักนะครับก็ถือว่าอาจจะเป็นรองก็เป็นแต่เพียงอิหร่านนะครับตำแหน่งของเราคือตำแหน่งที่ยี่สิบสามนะครับของโลกนะครับที่สำรวจพบนะครับ และที่ยังสำรวจไม่พบนะครับในอ่าวไทยเรานะครับ แต่ว่าดาวเทียมโลกเขาจับเจอกันหมดแล้วครับ ทุกวันนี้ นักค้าน้ำมันโลกทุกคนมุ่งสู่ อาเซียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ประธานาธิบดีจีนก็ดีนะครับ สหรัฐอเมริกาก็ดีนะครับทุก ทุก มหาอำนาจก็ เล็งสู่ อาเซียนนะครับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นนะครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นนะครับถือว่าเป็นปลายของแผ่นดินใหญ่นะครับ ก็มีแม่น้ำหลายสายที่ลงสู่อ่าวไทยนะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็น เป็นสิ่งที่แบบไหลตามแม่น้ำนะครับสิ่งปฏิกูลต่างๆที่ หมักหมมทับถมกันมาเป็นร้อยเป็นพันเป็นล้านปีนะครับก็ถือได้ว่า ในหลวงเรานะครับก็โปรเทค อ่าวไทยเรานี้นะครับเพื่อที่ให้มีพลังงานที่ให้เราได้ใช้กันมา หลายปีนะครับแต่ว่าคนไทยยังไม่ค่อยเห็นคุณค่านะครับ น้ำมันไทยนั้นหรือว่าก๊าซไทยนั้นนะครับก็